ลักษณะ balance คันเขานะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าคันรุ่นนี้มีน้ำหนักเบา Action คันนะครับ การเก็บปลาที่เร็ว
Earth Day. Freedom in my life.
ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกันวันนี้เรามาทำความรู้จักกับคันรุ่นใหม่จาก Handing นั่นคือ Handing Fighting ครับเรามาดูจุดเด่นของคันรุ่นนี้นะครับ เนื่องด้วยคันรุ่นนี้เนี่ยเป็นคันเพื่อไว้เล่นปลาระดับกลางนะครับก็สักประมาณสามกิโลดังนั้นเนี่ย ความสำคัญของมันคือความแข็งแกร่งของมันนะครับมันอาจจะไม่เท่ากับ Shark นะครับที่สามารถเล่นปลาขนาดใหญ่ดังนั้นมันจะเป็น weight ที่เป็น weight กลางซึ่ง weight คันรุ่นนี้จะประมาณ สี่ เอช ความ พิเศษของมันคือ น้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ balance คันที่ดี นะครับ ลักษณะ balance คันเขานะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าคันรุ่นนี้มีน้ำหนักเบา เราจะดูช่วงปลายคันนะครับ นะครับ ครับการสั่นตัวของลิฟต์นะครับ นะครับ การสวิงของมัน จะทำให้เรารู้ว่าคันรุ่นนี้จะเป็นคันที่เก็บปลาไวเหมาะสำหรับใครเหรอ ถ้าถามถึงความเหมาะสมในการ ใช้คันรุ่นนี้นะครับ ผมว่า บ่อเหมาน่าจะถูกใจนะครับคนที่ชอบตกเหมานะครับ ผมว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอน Handing Fighting สำหรับสายที่ผมจะเลือกใช้ทดสอบกับคัน Handing Fighting ในวันนี้นะครับก็คือ สาย N Force นะครับ สายนี้นะครับ มีคุณสมบัตินะครับเรื่องของการจมน้ำที่เร็ว วันนี้ผมจะใช้สาย สองจุดห้า นะครับหรือ สิบ ปอนด์นะครับเป็นสายเมนสายชิ่งผมจะใช้สาย หก ปอนด์พอ เดี๋ยวเรามาดูว่าการทำงานของคัน Handing Fighting จะเป็นยังไง
ผมว่า เผลอๆจะไวกว่าไอเมตี้นะ จริงแล้ว แล้วเป็นคันที่เบามาก ถอยทั้งวันไม่เหนื่อยอ่ะ ทั้งวันไม่เหนื่อยจริงๆ ปลาส้งถึงก็บิน ผมเล่นคันนี้ทำปลาบินได้เนี่ย
อย่าเลยเด็ดปากเป็นฉีก หาปลานิลค่อยบิน ปากเป็นยังหนาหน่อยปลาส้งอย่าไปบินเลย ดูว่ามันได้เพราะว่าคันน่ะมัน มัน ไว้เพื่อ เล่นเกมใหญ่กว่านี้หรือไม่ก็สายเหมาอ่ะคิดว่าสายเหมาน่าจะเหมาะเพราะว่า
อืม
คันมัน
มันมี
ส่งเหยื่อง่าย
มันมีแรงเขาเรียกว่า ตั้งแต่สัมผัสคันอ่ะมันมีแรงเขาเรียกยืดหยุ่นอ่ะ มีแรงแบบ หน่วงเวลาวัดปลาแบบสายเหมาอ่ะที่จะวัดสองมือใช่ไหม
อืม
ช็อตนี้เรามาดู action เต็มๆของ Handing Fighting นะครับ ระยะ ห้าจุดเจ็ด เมตร
ไม่มีเกี่ยวตามา
อืม
แต่ว่าดูคันเลย
คัน
คัน action สวยมากลงยันโคนอ่ะเห็นไหม
อืม
สวยจริงๆ
อืม
เริ่มทรมานป่า
ครับ อย่างที่บอกนะครับคันรุ่นนี้นะครับเหมาะกับสายเหมานะครับ น่าจะเป็นคันที่ถูกใจ นะครับหลายคนถามว่าคันอะไรเล่นเหมาดีตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัวที่ตอบโจทย์วันนี้ ผมลองใช้ เทคนิคนะครับไม้ตายตะกั่ววิ่ง นะครับ อันนี้เป็นไม้ตายนะครับ จะให้ตะกั่ววิ่งนะครับที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคย กับ ทุ่นทรงใหม่ ของ เอส ที นะครับ
หน้านี้ทำปลาบินได้ไหม
ทำปลาบินได้ไหม ได้ แต่ว่าสายที่เราใช้วันนี้ นะครับสาย ชิ่งหน้าหกปอนด์ก็เลยยังไม่ค่อยอยากเก็บมันไว้ ถ่ายคลิปก่อนนะมันคนละ part กันนะ
อืม
เบาเข้าไปอีก
เบาไปอีกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ มีความแข็งและความเหนียวเท่าสี่ห้าหรือเปล่า เพราะสี่ห้านี่ แตกต่างจากห้าเจ็ดลิบลิบลับเลย มีความแข็งมีความปลายวัดวัดได้ไวมากปลาย มันไม่เชิงแข็งแบบแข็งกระดากมือนะมันแข็งแบบว่า แข็งเหนียวอะ เหมาะการชิงจังหวะอย่างยิ่งเลย สำหรับคนที่ตกปลาเกมไวๆอะ ชิงจังหวะได้ดีมาก
สังเกตความไวของปลายคันกันให้ดีๆนะครับ
แผลนี่ใจหัวใจกัน โอ้โหรู้ตัวเว้ยตัวรู้ตัว
ให้เห็น action คันเต็มๆนะฮะ
หากนะท่านใดดูคลิปการทดสอบคัน Handing Fighting แล้วรู้สึกว่าชอบใจ สามารถเข้าไปสัมผัสคันจริงได้ที่ Shop st Fishing หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ใกล้บ้านท่าน เพราะตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้ว สำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.